เคยขายเสื้อแพงที่สุดตัวกี่บาท
ตอนนั้นที่ขายไปล่าสุดน่าจะเป็น
อาจจะดราม่านิดนึงฟุตบอลไทยเนี่ยมันมีชอบมีแฟนบอลไปขอเสื้อแล้วก็เอาไปขายมองเรื่องอย่างนี้ยังไง
ครับ
เดี๋ยวผมจะขอไปวุ่นวายกับการไลฟ์ของอาร์ตเขาสักนิดนึง
คุณพี่ธรรมวัฒน์เขาบอกให้2,000เอาพี่เบิ้ลออกไปได้ไหมครับ
ฝากแชร์เพจบับเบิ้ลยิ่งรักด้วยนะครับ แชร์ไปแล้วก็ช่วยกันทำมาหากินนิดนึง BUBBLE WAY ไม่ถ่ายแล้วครับโฆษณาไม่เข้าสักทีมาเป็นพ่อค้าขายเสื้อดีกว่านะฮะเดี๋ยววันนี้จะมาไลฟ์ขายเสื้อฟุตบอลที่กำลังฮิตๆกันอยู่เนี่ยมีเยอะมากกลายเป็นแฟชั่นของคนยุคนี้ไปแล้วเดี๋ยวผมมาเป็นพ่อค้าดีกว่าแต่ว่าดูทรงแล้วก็คงจะเป็นพ่อค้าลำบากเหมือนกันเพราะไม่รู้ข้อมูลรู้ตัวนี้ตัวเดียวนะ Bangkok United นะเอาเป็นว่าไม่สนละมาคุยกับเจ้าของร้านดีกว่าซึ่ง BUBBLE WAY พามาวันนี้พิเศษหน่อยเพราะว่าเจ้าของเป็นอดีตนักฟุตบอลทีมชาติไทย อาร์ตจีระเจริญสุขครับ สวัสดีครับอาร์ต
สวัสดีครับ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 สวัสดี
นักฟุตบอลเมื่อก่อนนี่สมัยวัยรุ่นเนี่ยจัดอันดับนักฟุตบอลรูปหล่อเนี่ยจีระติดทุกทีเลยอะ ฮะ
พูดไปพี่มัน
ปัจจุบันก็ยัง
หล่อ
หล่อเหมือนเดิม เป็นเขาเรียกอะไรเป็น
โหแก่แล้วพี่
fashionista ด้วยชอบเขาเรียกว่าอะไร
ชอบแต่งตัวชอบแต่งตัวมากกว่าสมัยก่อนเรียกเด็กแนว
ชอบแต่งตัว อันนี้ อาร์ตก็เป็นนักฟุตบอลสมัยนักเรียนก็อัสสัมชัญศรีราชา
ใช่ครับใช่ใช่
นะครับแล้วก็ประสบความสำเร็จกับฟุตบอลอาชีพที่ก็มหาวิทยาลัยกรุงเทพแชมป์ไทยลีกนะครับแล้วก็เล่นอีกหลายสโมสรนะ
ใช่ครับ ไม่เยอะครับผมอะผม
ชลบุรี
ชลบุรี
วัวชน
พัทยา
พัทยา
แล้วก็ชัยนาทครับ
นะครับชัยนาทก็เยอะอยู่นะ สมัยรุ่งๆก็ติดทีมชาติทุกชุด
<laughs> ใช่ใช่
ตั้งแต่
18ครับ18
18นักเรียนไทยโอลิมปิกอะไรก็ติด
นักเรียนไทยไม่ติดครับตอนนั้นเป็น19ปี20ปีทีมชาติเลยเยาวชนชิงแชมป์เอเชียอะไรพวกเนี้ย
รุ่นพวกนั้นก็มีใครอาทิตย์สุนทรพิษ
ปัด
ชาคริตบัวทอง
ปัดสมัครราชเก็บอาวุธอะไรพวกเนี้ยครับรีซอร์ทุกชุดเหมือนกัน
โอรีซอร์นี่เด็กเลยนะเมื่อก่อนนะ
ไม่ใช่ด้วยกันไงติดด้วยกันครับเพื่อนกันนะ
<laughs> ปัจจุบันเลิกเล่นแล้ว
ก็คือยังเตะเล่นอยู่อ่ะ
ก็เลิกเล่นอาชีพแต่ก็ยังเตะอยู่
เล่นอาชีพใช่
ย้อนกลับไปก่อนทีมชาติไทยนี่ก็เคยติดนะตอนฟุตบอลโลกปี
เคย
2010
ใช่30คนนะน่าจะประมาณ30คนใช่
ก็คือเมื่อก่อนในระดับทีมชาติก็ติด
ใช่ครับ
เลิกเร็วไหมก็ไม่เร็วนะเลิกก็ไม่เร็วนะ
จริงๆผมไม่ได้อยากเลิกอะพี่มีเหตุผลหลายอย่างแบบเรื่องลูกอะไรเงี้ยความฝันของเราอะบางทีมันก็แบบสำคัญแต่ว่าคนที่รักอะสำคัญกว่าครับอะไรเงี้ยผมก็เลย
ครับ
ได้ <laughs> ครับพี่
เดี๋ยวนั่งคุยเร
ประมาณนั้นประมาณนั้นื่
องชีวิตกันอีกทีนึงแต่ว่าวันนี้เนี่ยเอาพี่อยู่ที่ไหนเอาอย่างนี้ก่อน
ได้ครับ ตรงนี้คือเป็นหน้าร้านเอาไว้รับลูกค้าแบบใครเข้ามาก็ได้แต่ว่าต้องนัดกันก่อนต้องนัดกันก่อนจะได้แบบเห็นของจริงอะไรจริงดีกว่าอะไรเงี้ย
Walk in ไม่มี ครับ ชื่อร้านชื่ออะไร
ชื่อ Art Town ครับ Art Town City
เข้าสู่วงการนานหรือยังเรื่องพวกนี้เข้านานยังครับ
น่าช่วงปลายปีที่แล้วพี่ก่อนหน้านี้เป็นของสะสมซะส่วนใหญ่ทำไปทำมามันขายดีมันหมดก็เลยเป็นเรื่องเป็นราวต้องขายจริงจังหาของเข้ามาอะไรพวกนี้ครับ
พอเริ่มมาขายมัน work เราก็เลยกลายเป็นจริงจัง
ใช่ ใช่ใช่ครับพี่
ตอนนี้ถือว่าเป็นอาชีพจริงจัง
ก็ได้นะพี่ว่าอาชีพหลักผมคือแบบเป็นพ่อบ้านไงพี่เป็นพ่อบ้านแล้วทีนี้มันเหมือนแบบลูกผมก็เริ่มโตเขาไปเรียนเนี่ยก็กลายเป็นแบบอันนี้หนึ่งอาชีพครับหลังจากเลิกเตะบอลครับ
อ่า ครับ ไลฟ์วันไหนยังไงบ้าง
เดือนสองเดือนแล้วไลฟ์เกือบทุกวันเหมือนกันช่วงเวลาแบบกลางวันประมาณเที่ยงถึงบ่ายอะไรเงี้ยครับ
ไลฟ์ตอนกลางวันคนดูเยอะไหม
ก็ลูกค้าร้านผมก็น่าจะประมาณ30ประมาณเนี้ย20 30ผมจะดูช่วงแต่ช่วงหลังนี้ก็จะแบบไม่ทุกวันแล้วเป็นวันเว้นวันหรือ2วันเว้นทีอะไรเงี้ย
เวลาไลฟ์นี่เราทำเองหมดเลยไหมอุปกรณ์
ตอนแรกอ่ะมันเริ่มจากไลฟ์คุยกันเล่นๆกับเพื่อนก่อนแบบคุยกันสนุกสนาน มีประมูลมีแจกขายแบบอะไร
ครับ
ขายไปขายมาเอ้ยมันดีด้วยว่ามันดีด้วยว่าทีนี้ก็เลยแบบสตรีมมิ่งแบบจริงๆอ่ะอะไรเงี้ยเป็นแบบเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมา
มันจริงจัง เวลาไลฟ์เนี่ยมันจะต้องมีจุดขายบางคนเขาจะมีแต่งตัวประหลาดประเลิดอะไรของเขาบ้างแหละของเรานี่มันมีอะไรที่มันเป็นจุดขายบ้าง
ไม่มีเลยผมก็จะอาศัยแบบเพื่อนๆพี่ๆน้องๆในแบบ
ในวงการ
ที่เขามาดูเราแล้วเขาพิมพ์โต้ตอบมาผมก็จะพิมพ์คุยแบบไม่ซื้อไม่เป็นไรนะแวะเข้ามาทักทายคุยเล่นเหมือนถือโอกาสที่แบบเราไม่ได้เจอหน้ากันนานแล้วเขามาดูเราเหมือนแบบพูดคุยกันในไลฟ์อะไรประมาณนั้นผมอธิบายยากหน่อยครับ
ครับ FC พี่อาร์ตเยอะไหม
ไม่ค่อยมีนะพี่
เดี๋ยวหลังจากนี้มีแหละเพราะคนคิดถึงพี่อาร์ตเยอะนะครับเอาเสื้อคร่าวๆก่อนพวกนี้มีอยู่กับเรานี่เป็นร้อยตัวได้ไหม
<laughs> โหก็เป็นร้อยนะขายไปก็เป็นร้อยกว่าตัวเกือบ200นะขายไปนะ
พี่ถามคร่าวๆก่อนเคยขายเสื้อแพงที่สุดตัวกี่บาท
ตอนนั้นที่ขายไปล่าสุดน่าจะเป็นรุ่นกังฟูที่คาโนนา
เอริกคันโตนา
ใช่ครับแต่ว่าชื่อเป็นชื่อเบอร์28หลังเดวิดแบ็คแคมนะครับขายไปน่าจะ40,000กว่าๆต้น
ครับ 40,000 กว่า
ใช่ใช่ใช่ครับ
พี่ถามงี้เสื้อฟุตบอลที่เขาเคยขายกันนี่มันตัวเป็นแสนนี่มันต้องเป็น match worn
เขาเรียกว่าอะไรมันมี match worn มีอีกมี match issue มันโอ้โหรายละเอียดมันเยอะมากพี่ใช่ใช่ใช่
มันเยอะใช่ไหม
ครับ
match worn ก็คือเสื้อที่นักฟุตบอลใส่ลงไปแข่ง
ครับ
match issue ก็คือเสื้อที่ทำไว้แต่ว่าไม่ได้ใส่ลงไปแข่ง
ไม่ใช่ ใช่ใช่
นะครับเราเอาของมาจากไหน
ตอนแรกเป็นของสะสมแต่ช่วงหลังก็มันเริ่มหมดนะก็เริ่มแบบกดสั่งเว็บนอกมั่งแล้วก็แบบไปขอนักสะสมแบบซื้อต่ออะไรเงี้ย
ครับ เสื้อบอลไทยขายไหม
เสื้อบอล <laughs> ผมเป็นนักบอลไทยอ่ะผมไม่ค่อยขายอ่ะผมมันเหมือนแบบเราน่าจะมีเยอะเพราะเราเป็นนักฟุตบอลเราแรกคนนู้นนี่แต่แบบมีแอบขาย
ใช่ใช่ใช่
<laughs> ไม่ผมไม่ขายผมไม่ขายดีกว่าเพราะบอลไทยผมว่ามันหาง่ายผมว่าสมมติไปขอพวกพี่ๆเขามาขายเขาก็ยินดีให้นะ
โอ้ตัวบางตัวมันก็หายากนะตัวนี้ก็หายากนะ
ใช่ใช่
พี่ว่าตัวนี้เนี่ยนะลองคอมเมนต์กันเข้ามานะเสื้อแบงคอกยูไนเต็ดปีแรกที่เปลี่ยนจากมหาวิทยาลัยกรุงเทพ
ใช่ใช่ครับ
มาเป็นแบงคอกยูไนเต็ดนะครับพี่ว่าตัวนี้ก็ตัวนี้
ใช่ใช่
match worn ไหม
ใช่ครับ match worn
เนี่ยข้างหลังนี่มี JJ อยู่นี่
ใช่ใช่ครับ
เอามันหมุนได้นะนี่จีระเจริญสุข
สมัยนั้น มีเพื่อนผมรีซอร์ใช่ไหมเขาบอกว่ามีเขาคนเดียวที่เขาเขียนชื่อเล่นไว้บนหลัง แล้วทีนี้ไม่เห็นของผมนี่ไงผมใช้ JJ ชื่อย่อผม <laughs> มีคนหนึ่งนะ
เออเว้ย
อะไรประมาณนั้นครับ
เอาตรงๆอาร์ตสมัยนั้นเนี่ยมันก็ยังเสื้อบอลไทยยังไม่ฮิตนะย้อนกลับไปตอนนั้นถูกไหมเสื้อบอลไทยยังไม่ค่อยแบบทำแพร่หลายยังไม่ค่อยมีคนเก็บใช่ไหม
ใช่ครับ แฟชั่นใช่ไหมครับ อ่าใช่ใช่ครับ
แต่อาร์ตเก็บมาตลอดเหมือนกัน
ก็เก็บนะพี่เพราะว่า <laughs> แล้วผมจะเอาทำอะไรตอนนั้นผมก็ต้องเก็บ
มีคนมาขอบ้างไหม
ว่า มีครับมีช่วงเป็นสมมุติว่าติดพวกเยาวชนอย่างเงี้ยก็มีพวกแบบเวลาเขาไปส่งเขาไปถ่ายรูปแฟนคลับเงี้ยเอ้ยพี่ขอเสื้อหน่อยสมัยนั้นเรายังเด็กอยู่เราก็แบบมีให้ไปบ้างอะไรเงี้ยเราก็แบบเสียดายเหมือนกันนะอย่าง
ครับ
FBT แขนยาวสมัยนั้นโอ้โห
จริงของพี่ก็หายไปไหนไม่รู้อ่ะ โอ้ถ้าเก็บไว้แล้วเอามาขายกันที่ตัวนี้หลายตังค์
ใช่ใช่ก็พอได้อยู่อะพี่ผมว่านะใช่ใช่
นะ แต่ดราม่านิดนึงปัจจุบันเนี่ยมันมีคนแบบฟุตบอลไทยเนี่ยมันมีชอบมีแฟนบอลไปขอเสื้อ
ครับ ครับ
แล้วก็เอาไปขายมองเรื่องอย่างนี้ยังไง
ในมุมมองผมนะมันก็แอบ fail เสียใจนิดนิดนึงนิดนึงแต่ว่าผมให้เขาไปแล้วก็คือของเขาแล้วมันไม่ใช่ของผมแล้วถูกไหม
อืม อืมอืม
แล้วผมคิดว่าเขาอาจจะเดือดร้อนเรื่องเงินหรือว่าเขาต้องใช้เงินอะไรหรือเปล่าไม่ได้เสียใจมากมายอะไรขนาดนั้นครับแต่นิดเดียวนะไม่ได้เยอะมาก
อืม ครับครับ โอเค วันนี้เนี่ยพี่มาถึงร้านแล้วเนี่ยลองไลฟ์ขายให้ดูหน่อยได้ไหม
ครับ เอาจริงเหรอพี่
อยากเห็นเนี่ยคือถ้าไปแคปเอาตอนขายมันก็เรื่องนึงแต่ว่าอย่างถ้าเรามาขายเนี่ยเราจะเริ่มยังไงจะขายยังไง
คือส่วนใหญ่อะผมอะก็จะแบบสวัสดีครับทักทายอย่างเงี้ยวันนี้แวะเข้ามาทักทายคุยกันนะวันนี้เป็นสมมุติว่าวันนี้เป็นวันวาเลนไทน์วันวาเลนไทน์นะมีเขาเรียกมีเสื้อคู่หรือยังอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วถ้าผมจะโปรโมทต้องรอลูกค้าถามสมมติว่าอินเตอร์ปีนี้ไซส์อะไรผมก็เอามาแขวนตรงนี้แล้วก็
อ่า อ๋อ อืม
detail ให้ลูกค้าดูอะไรเงี้ย
ครับแล้วราคาคือเราเป็นคนบอกราคาไปเลยไม่ใช่มามีประมูลใช่ไหม
ใช่ ไม่ครับไม่
ของอาร์ตนี่คือไม่มีประมูล
เป็นราคาปิดเป็นราคาปิดสมมติว่าผมเปิดไว้ตัวนี้
อ่า
23,000 อะไรเงี้ยอ่ะพี่ต่อได้นะครับต่อได้ต่อรองได้ลดได้เดี๋ยวลดให้ต่อรองเหมือนหน้าร้านเลยเอ้ยพี่เบิ้ลตัวนี้ขายเท่าไหร่พี่เบิ้ลบอกมา
อ่า อ่า
5,000 เอ้ยผมขอ 4,500 นะคือแบบคุยอยากให้พิมพ์เข้ามาอะไรเงี้ย
ก็คือต่อรองกันได้เลย
ใช่ใช่อะไรประมาณนะครับมันเหมือนแบบได้พูดคุยกัน
นะครับ พอขายเสร็จก็กดนี่เลย
ใช่กดกระดิ่งนะ
อ่ะตอนนี้มานั่งคุยกันสักนิดนึงอาร์ตก็ออกจากวงการฟุตบอลเลยไหมหลังจากเลิกเล่น
จริงๆก็คือคิดจะเรียนพร้อมโค้ชลักษณะคำลื่นนะที่อยู่สุโขทัยครับตอนแรกเริ่มเรียนด้วยกันพร้อมกันเริ่มจากบาเยิร์นก่อนอะไรเงี้ยมันเหมือนแบบผมขาดช่วงอ่ะด้วยหลายๆอย่างเลยทำให้ผมห่างมันหมด
ครับครับ อืม อืม
passion หรือว่าด้วยระยะเวลาที่มันไม่ต่อเนื่องอ่ะพี่มันไม่ต่อเนื่องมันก็เลยทำให้ผมแบบไม่เอาดีกว่าโค้ชก็เยอะแล้วอะไรเงี้ย
อืมอืม ครับ ครับ อืม
แล้วขนาดผมเลี้ยงลูกอ่ะยังสอนลูกไม่ได้จะไปสอนใครวะอันนี้พูดเล่นนะพี่เวลาเราจะทำอะไรสักอย่างอ่ะแล้วทีนี้มันเว้นช่วงมาผมจะไปเริ่มต้นใหม่มันก็เลยแบบ
อืม ห่างเยอะ
ใช่ใช่ครับใช่
เพื่อนๆในวงการก็ยังไปมาหาสู่ยังพบเจอกันอยู่เป็นประจำ
ช่วงหลังเริ่มต้องออกมาเจอเพื่อนบ้างนะครับอะไรเงี้ยแต่ช่วงที่ผมกลับมาอยู่บ้านเนี่ยก็ไม่ค่อยมีเวลาเพราะว่าต้องดูลูกอะไรเงี้ยที่
ครับ เข้าสนามบอลบ้างไหมเนี่ย
ช่วงหลังมาแล้วพี่ผมเป็นนักบอลนะพี่มันก็อยากเตะบอลตลอดเวลาใช่ไหมครับแล้วมีช่วงนี้ผมไม่ได้เตะบอลเลยครับผมก็จะทักหาเพื่อนเฮ้ยเสาร์อาทิตย์มีใครว่างชวนผมไปเตะได้นะอะไรเงี้ย
อืมอืม อ่า เตะเล่นใช่ไหมไม่ได้ไปเดินสายอะไรใช่ไหม
ไม่ครับผมจะ40แล้วนะพี่ <laughs> มัน
อ่า
เฮ้ยไปเตะเดินสายผมกลัวบาดเจ็บมากกว่า
เนาะ
เอาเก็บไว้เตะเล่นแบบนี้ดีกว่า
ครับ มีเพื่อนๆหรือว่ามีคนในวงการมาแบบขายเสื้ออะไรแบบอาร์ตมีบ้างไหมเท่าที่รู้
มีแต่เพื่อนๆที่เขาสะสมมาขอซื้อมากกว่าเนี่ย
มีใครเข้ามาแซวในไลฟ์เยอะสุดอ่ะเพื่อน
ก็มีเยอะนะอย่างพี่มดก็ยังมานะพี่มด
ๆอ๋อมนต์สุรเดชนั้นไปหมดแหละ
<laughs> ใช่
ในฐานะที่เลิกเล่นจากฟุตบอลละ
ครับ
นะแต่ว่าเราก็ฐานะมั่นคงอะไรเงี้ยนะฝากถึงนักฟุตบอลในยุคปัจจุบันหน่อยนักฟุตบอลมันก็เป็นหมาล่าเนื้ออะไรเงี้ยอาร์ตแนะนำน้องๆหน่อยว่ามันจะวางแผนชีวิตยังไงอะไรยังไง
อ่า ผมแนะนำว่าเตะบอลไปด้วยแล้วก็หาอะไรทำไปด้วยดีกว่าอะไรเงี้ยแบบอย่าให้เวลามันว่างเยอะแต่ถ้าเวลามันว่างเยอะมันก็จะ
อืม ครับ
มันก็จะ
มันก็จะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
เกิด ใช่ใช่อะไรประมาณนั้นหาอะไรทำเป็นแบบกิจจลักษณะดีกว่ามันจะได้ไม่มีเวลาว่างอะไรเงี้ยดีกว่าเตะบอลอย่างเดียวนะผมคิดว่านะเพราะมันอาจจะต่อยอดเราในอนาคตได้ด้วยอะไรเงี้ยครับ
อ่า เออ อ่า ครับ ถ้ามีคนบอกว่าเฮ้ยผมอยากทำแบบพี่อาร์ตมั่งอะไรนี่ให้คำแนะนำได้นะ
ก็ได้นะนี่ก็ซื้อเสื้อก็มาเก็บแล้วก็โพสต์ขายก็ได้นะเพราะมันเป็นออนไลน์เราอยากทำอะไรก็ทำอะไรเงี้ย
สมัยนี้มันมีช่องทางเยอะ
ใช่ใช่ครับเดี๋ยวนี้พ่อค้าก็เยอะ
นะ พ่อค้าก็เยอะ
<laughs> ต้องขายแข่งกันหน่อย
ช่องทางในการเจอกับอาร์ตคนคิดถึงอาร์ตอยากจะเข้ามาสนับสนุนยังไงบอกอีกทีนึง
ทักมาในเพจ Art Town City ดีกว่าตอนนี้
เดี๋ยวเราขึ้นลิงก์ให้
ใช่ครับเพราะว่า Facebook ส่วนตัวน่าจะเต็มแล้ว
ก็เรียกว่าครบเลยแต่ยังไม่จบเท่านี้ เดี๋ยวผมจะขอไปวุ่นวายกับการไลฟ์ของอาร์ตเขาสักนิดนึงไปเขาเรียกว่าไปสัมผัสเลยว่าการไลฟ์ขายของอาร์ตเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
<laughs> ได้ได้พี่ <laughs> ได้ได้
นะ ไม่รู้จะปวดหัวขายได้หรือเปล่าก็ไม่ได้แหละนะฮะ
วันนี้มี guest ใช่ไหมพี่มี guest พิเศษมาร้านวันนี้มาช่วยผมขายของครับนี่ครับพี่เบิร์ดครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับโอ้โหเพิ่งเคยขายของ
นี่ครับ <laughs> พี่บับเบิ้ลนะ
อ๋อนี่เวลาไลฟ์ก็อย่างนี้เลยใช่ไหม
ใช่ใช่
ฝากแชร์เพจบับเบิ้ลยิ่งรักด้วยนะครับ แชร์ไปแล้วก็ช่วยกันทำมาหากินนิดนึงเฮมิงเบิร์กช่วยขายของครับวันนี้ผมมาช่วยขายของนะครับช่วยน้องอาจิระขายของ
อุ้ยสวัสดีพี่มด ใส่ดีใส่ดีแต่ยังไม่ได้ทำราคาเลยนะ
ตัวนี้เหรอ
ใช่ใช่พี่เบิ้ลขายอะไรดีครับพี่คิดว่า
15,000ครับ
อุ้ยพี่เดี๋ยวเอาไว้นะ
เอาเหรอตัวนี้ต้องเท่าไหร่
ใช่ ยังไม่ทำราคา15,000รับ ยังไงตุ้ยเห็นไหมบอกรับไวเลยเห็นไหม
ขอโทษพ่อค้าไม่รู้เรื่องอันนี้พ่อค้าตัวจริงเสื้อสีเหลือง เขาเรียกผ้าขนหนูใช่ไหม
ใช่ครับผ้ามันเหมือนผ้าเช็ดตัวไง
เอาเสื้อตัวที่ผมใส่ด้วยไหมครับ เลสเดลปีโร่นะครับ
อ๋อพี่มดบอกว่าเสื้อยูเว่ที่พี่เบิ้ลใส่ตัวเท่าไหร่ครับตัวนี้
7,000ครับ
ใช่ครับถูกครับถูกครับถูกครับพี่
เดี๋ยวบอกราคาผิดเขาขาดทุนอีก 7,000 ครับมีคนถามไหมว่าไอ้ข้างๆมาทำไม
อันนี้พี่เบิ้ลเขามาถ่ายรายการเขามาช่วยผมขายฮะ คุณที่ธรรมวัฒน์เขาบอกให้ 2,000 เอาพี่เบิ้ลออกไปได้ไหมครับ
อ๋อไอ้อุ้ยอ้ายครับไอ้อุ้ยอ้ายครับอุ้ยอ้ายมันตามมาครับอุ้ยอ้ายอุ้ยอ้ายอย่าเล่นเสื้อปลอมนะ
สวัสดีครับน้องเลครับสวัสดีครับ
อันนี้เสื้อของดีมีเต็มร้านเลย นี่ก็คือ Bubble Way นะครับอยากไปไหนก็ไปนะฮะบอกแล้วไปทุกที่วันนี้ก็มาเยี่ยมกิจการของน้องนะครับมาดูการขายนู่นขายนี่ก็ฝากติดตาม The Stadium ด้วยนะครับ Bubble Way เจอกันทุกวันอังคารนะครับฝากกดไลค์กดติดตามทุกช่องทางของ Facebook YouTube อะไรก็ว่ากันไปนะครับแล้วก็ใครที่ดู EP นี้นะครับแล้วคิดว่ามีของเด็ดของดีอยู่ในมือมีเสื้อเจ๋งๆนะครับหรืออยากจะคุยกับพี่อาร์ตมีทักมีถามอยากจะปล่อยของปล่อยอะไรกันก็คอมเมนต์เข้ามาได้หรือโชว์ของเข้ามาได้เลยครับ Bubble Way เปิดทางให้เต็มที่ เจอกันใหม่ EP หน้าจะไปไหนใครอยากจะให้ไปไหนคอมเมนต์เข้ามาด้วยก็ได้ Bubble Way ไปทุกที่ครับ